ทุกทีเลย อะไร เก็บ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 ก่อนเก็บก่อน คืออะไร โอ้เยี่ยมเลยวะอ๋อ โอ้ไปไปไป มันวิ่งหายกูอู้เฮ้อ อือ อืออู้เยี่ยมแทบเล็ดอ่า
มึงมาเล่นไหม
ตามสบาย ดีนะกูไม่ได้เล่น โอ้
กูกูต้องเดินไปทางเดิมแล้วมันมีทางแยกอยู่ข้างหน้า
อู้ เอาจะไปหามันทำไม
มันมีทางแยกอยู่
พี่ก็ เมื่อกี้มึงเห็นไหมมันกระโดดใส่แล้วดิกี่วิก็ไม่รู้มันถึงตัวเราอ่ะ เอาจะกลับมาที่เดิมอีก
นี่ไงเราเดินกลับมา
โอ้ ยเอออากูตามใจมึงอะไรอ่ะ มันอาจจะเป็นไฟก็ได้ โอ้ ไอ้ที่มันเป็นลำโพงโผล่ขึ้นมาที่มันเรียกเทเลทอบบี้ในการ์ตูนนะเห็นอยู่วะ เออ จำได้แล้วใช่ไหม เออ ที่มันบอกให้ทะเลทอบบี้มากินขนมอ่ะใช่ป่าวะ เอ๊ะหรือว่าไม่ใช่ โอ้โห อะไรวะก็ <laughs> มันกระโดดใส่เลย
ตกใจเมาชอบลั่น
<laughs> มาเลย พ่อพ่อผมเลยวะ ไม่เป็นไร โอ้ยทั้งแอร์ทั้งความมืดตายละ ทั้งหนาวทั้งขนลุกอู้ ตายสีเหลือง ต่อไปต้องไปหาสีเหลืองใช่ไหม เอ้ยแต่สีเหลืองมันอยู่ตรงทะเลไม่ใช่หรอตรงริมทะเล แสดงว่าเราไปเอามาละ ใช่ป่ะ เหลืออีกมันมีกี่สีอ่ะทะเลทับบี้ เจ็ดหรือเปล่า นั่นไง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอเก็บมันต้องเจอเลย อู้เดี๋ยวรีบออกมา <laughs> รีบออกมารีบออกมาอู้ ใช่ไหม ทุกทีเลยแม่งเก็บทีไรต้องออกมาทุกทีเลย แต่ว่าสีแดงไม่เป็นไรเนาะ <coughs> บอกได้บอกหน่อยได้ไหมว่าเมื่อกี้นี่กดอะไรเก็บ
เดินไปเหยียบเฉย
เดี๋ยวไม่เฉยเลยนะ เอาแล้วตอนเอาแล้วตอนนั้นอ่ะไอ้ไอ้เกมไอ้ที่กูลงคลิปไปอ่ะ กูยังไม่ได้กดอะไรเลยมันคือจังให้กดอะไรสักอย่างค่อยเก็บ แสดงว่าไปไม่ถึงแผ่นเกมแน่ๆเลย โอ้ย
ต้องกลับไปทางเดิมมันมีทางแยกอีกทางหนึ่ง
เฮ้ยแวบแวบเห็นขาวๆนั่น เดี๋ยวรีบเก็บแล้ววิ่งดีวิ่งดีอ้า อู้ โอ้ โอ้ยทุกทีเลย โอ้เอฟเฟกต์หาอะไรก็ไม่รู้ นั่นเป็นก้อนหินที่เดิม อ๋อ แสดงว่ามันไม่ได้ถูกกระจายทุกที่ใช่ไหม เราต้องเก็บให้ได้ก่อนอันนึง ใช่ป่ะล่ะ มันถึงจะเกิดขึ้นมาอีกอันนึง เออ แบบนี้ก็ ยากหน่อยนะ ทางไหนอีกอะ นี่ไม่รู้เลยนี่ว่าไปทางไหนเนี่ย
ไม่รู้เลยมั่ว
คลิปเคิร์กก็ไม่ได้ดูดูอยู่ครั้งเดียวอ่ะ ดูแค่สองนาทีก็ปิดเลย เพราะกลัวเล่นจะไม่สนุก อ่า เป็นไง สนุกไหม <laughs> ไม่ไม่ต้องโหลดเวอร์ชัน Windows เจ็ด เลยมาเล่น X P ดียูเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันล่วงไปไหม เฮ้ยยะ เป็นไงครับ เป็นไง มันเปิดประตูต้อนรับเราด้วย อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวจะพึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็แห้งหรอกโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ระวังมันจะวิ่งใส่โอ้ มึงเห็นแล้วใช่ไหมมึงจำได้ใช่ไหมอ่า มันจะวิ่งใส่อะ อ้าย แสดงว่ามันมา นั่นไง นั่นไง โอ้ โอ้ย วิ่งไปวิ่งไป โอ้ย ตายแล้ว โอ้โหโหยหวนมากเลยครับ
กูทำไม
โอ้โห
กูหลงทางเลย
<coughs> รู้สึกว่าเราจะเงียบไปนี่ชินแล้วใช่ไหม มันเป็นแค่ตัวเอฟเฟกต์ที่กรี๊ดได้เฉยอะไม่ทำหาอะไรเลย วิ่งใส่กับกรี๊ดได้เฉย
กูหลงทางแล้ว
ว้า
เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย้
โอ เปิดไฟ อึ๊บ
ถามกูไหมว่ากลัวกลัวมึงไหม
กลัวไหมล่ะ
กลัว
อ้าเดี๋ยว แล้วมึงจะไม่ไปเอาพายเค้กอันนั้น ที่ไหนเนี่ย
กูหลงทางแล้ว
เฮ้ย มึงจะไปทางตันดิ เดี๋ยวมึงก็หนีไม่ได้ นั่นไง เห็นไหม หนีไม่ได้ขึ้นมาซวยเลย เดี๋ยวนะ โอ้ย โอ้ ว้าว โอ้ โอ้ อ้า เฮ้ย มันมาแล้ว กูเห็น นั่นไงเฮ้ย
ไอ้เหี้ยตามกูมาแล้วเธอ
โอ้ โอ้ยแสดงว่าเราลืมปิดไฟใช่ไหม ปิดก็ได้ ปิดเลยที่นี้ เอ้ย อ่ะ วันนี้เราต้องเล่นให้จบใช่ไหม เพราะเราเก็บมาได้แล้วหกชิ้น ความจริงไอ้พายเค้กอ่ะมันอาจจะอยู่ในบ้านมันก็ได้บ้านเทเลทอบบี้อ่ะ
จะลงทางแล้ว
เอามึงจะมึงกะจะกลับไปบ้านมันใช่ไหมนี่
อืม
เนี่ยมันต้องเดินมาทางนี้เออตรงมาเลย ใช่ไหม นั่นไงเห็นไหมเข้ามาเลยเด้อเข้ามาเลยไม่ต้องกลัว นั่นไงพายเห็นไหมบอกแล้วรีบไปเก็บแล้วรีบออกมายิ่งทางตันอยู่ด้วย ไปเลยไปเลยออกไปไปรีบออกไปประตูประตูมีอันเดียวเองอ่ะ ออกมาทางนี้เออโอ้ โอ้ย มาแล้วอันที่เจ็ดนะเก็บได้แล้วอันที่เจ็ดเอ้า
มันบอกใช่ไหมว่าอันที่เจ็ด
เอออันที่เจ็ดมันบอกอยู่ คราวนี้แหละมันจะไปเกิดที่ไหน <coughs> กูอิน <laughs> กูอิน นั่นไง รีบเก็บรีบเก็บอ้าวว้าวแปดสองอัน เร็ว อันที่อันที่เก้าเอ้ยปิดแล้วเปิดใหม่เลยไฟฉายเอฟเฟกต์จะได้หายเออนั่นแหละเห็นไหมตามสูตร <laughs> โอ้ย
โอ้ ย
โอ้ <laughs> ไว้ใจไม่ทัน โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยตายกูจะจบไหมเนี่ยเอ้ยเขาบอกว่าเล่นไม่จบเพราะอย่างนี้แหละมึงอ่ะเพราะว่าอะไรไหม มันมันจะกัดแล้วมันจะตีแหละแต่ว่าขีดรถขีดเลือดอะไรไม่มีเลยใช่ป่ะโอ้ยแม่งเอ้ย จะตามกูมาทำไม
โอ้
ไปไปไป เฮ้ย โอ้โห
ละกูไม่รู้เรื่อง
ไม่ต้องหันเลยไปเลยโอ
เออ้
ยนี่มันกะจะตามติดตลอดเลยใช่ไหมเนี่ยเหี้ยเอ้ยอย่าหันด้านหลังเด็ดขาดเลยมึงตกไปดินั่นไง เก็บเก็บแม่งเลยโอ้ อ้าวแม่งเอ้ยจบเลยควายเอ้ยเหี้ยอ้าว
เออ
โอ้
ถูกแล้วครับ
โอ้จบเลยเอาจบแค่แล้ว เออเอาเอาไป